อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้อยากกินน้ำพริกอ่องนะคะ ก็เลยนี่ค่ะ ไปซื้อมะเขือเทศมาค่ะ มะเขือเทศอันนี้นะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตหน้าบ้านค่ะ Coles นะคะ กิโลละ ห้า ดอลลาร์กว่าๆประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาทไทยค่ะ ที่จริงถ้าไปซื้อข้างนอกนะคะ อย่างเช่นพวกร้านผักเนี่ยจะราคาถูกกว่าเน้นสะดวกเขาว่านะคะ
นี่นะคะ
ก็เลยซื้อใกล้ๆบ้านค่ะ ส่วนนี้เป็นผักชีนะคะ ซื้อที่ Coles เหมือนกันค่ะกำนี้ราคา สาม ดอลลาร์กว่าๆประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทไทยค่ะนะคะ
ค่ะ
เครื่องแกงน้ำพริกอ่องค่ะ ก็ทำให้การทำน้ำพริกอ่องของตัวเองเนี่ยทำง่ายมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ซื้อมาซองนี้นะคะ ดอลลาร์กว่าๆประมาณ สามสิบ กว่าบาทไทยซองนี้ซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ
ค่ะ
ซึ่งร้านเอเชียหลายๆร้านเนี่ยมีของไทยขายเยอะนะคะ
แต่ที่แน่นอนคือร้านไทยมีขายค่ะ แล้วก็มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกเลยนะคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะน้ำพริกอ่องนะคะทำง่ายมากเลยค่ะ คือคั่วพริกแกงกับน้ำมันใช่ไหมคะแล้วก็ใส่หมูสับนะคะ ใส่มะเขือเทศนะคะ ปรุงรสตามชอบส่วนตัวชอบกินติดหวานค่ะ ก็เลยใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ชูรสแล้วก็น้ำปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้ำพริกอ่องร้อนๆเลยค่ะ ร้อนแค่ไหนเดี๋ยวตักให้ดูค่ะ ควันขโมยฉุยโฉงเลยค่ะ เอ๊ะเราพูดถูกไหมนะควันขโมงหอมฉุยเลยค่ะ พูดถูกแล้วได้ไหมคะ